สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับชาวกันย์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับทีนี้เรามาดูกันว่าชาวกันย์ลัคนากันย์เขาคิดยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Eight of Wands แล้วก็สองเหรียญ เด็กถือเหรียญ หนึ่งเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะครับโอ้โหไพ่เหรียญขึ้นมาสี่ใบติดเลยนะครับมีแปดไม้แค่หนึ่งใบนอกนั้นเป็นไพ่เหรียญหมดเลยนะครับก็เป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะดูมีความรู้สึกที่อาจจะดูมี passion มีแรงรักแรงปรารถนากับในเรื่องของชาวกันย์ลัคนากันย์มากขึ้นใครที่ดูเงียบห่างหายไปนะครับในเรื่องของการที่อาจจะยังไม่ได้เลิกกันนะแต่ว่ามันเป็นพลังงานของการที่เรากับเขาอาจจะมีความรู้สึกห่างไกลกันเนี่ยสำหรับชาวกันย์เนี่ยอาจจะดูมีโอกาสของการได้รับการติดต่อการสื่อสารกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับในเรื่องของชาวกันย์แต่อาจจะยังไม่ได้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราค่อยมาดูไพ่ในแถวล่างแต่แถวบนเนี่ยบ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะอยู่อาจจะยังดูหนักแน่นมั่นคงกับในเรื่องของความรู้สึกอาจจะต้องประคับประคองไปสักเล็กน้อยกับในเรื่องของความรู้สึกในช่วงนี้สองเหรียญนะครับแล้วก็ต้องพยายามเพิ่มพูน ความรักความสัมพันธ์ในการที่เราอาจจะต้องให้เวลากับกันและกันนะครับมากขึ้นเด็กถือเหรียญบางครั้งเนี่ยความรักมันก็ย่อมเป็นอะไรที่เราต้องแบบมีการพัฒนาสะสมเพิ่มเติมเพิ่มพูนเข้าไปอีกเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์เกิดความมั่นคงที่ดีกว่าเดิมนะครับ Eight of Will หรือว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่ชาวกันย์จะได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนสุภะเป็นตำแหน่งธรรมเกณฑ์แล้วกำลังจะเลื่อนนะครับไปอยู่ในภพเรือนกัมมะอยู่ในเรือนเกณฑ์ในช่วงที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่คงเป็นวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเป็นคลิปหน้านะครับแต่คลิปนี้ก็ค่อยๆมีแรงพัฒนาแรงสะสมหรือความรู้สึกดีๆการได้รับความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคงที่ดีมากขึ้นหลังจากที่เราอาจจะต้องแบบประคับประคองในช่วงแรกแล้วมันจะค่อยๆมั่นคงขึ้นจากการที่เราสะสมเพิ่มพูนกับความรู้สึกสิ่งดีๆแล้วคุณจะได้รับโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคงที่ดีขึ้นและยังมีโอกาสที่จะได้รับ สิ่งดีๆที่เขาอาจจะเหมือนกับเห็นค่าในมุมมองของความรู้สึกที่มีต่อตัวเราได้ดีขึ้นแถมความรักความสัมพันธ์เริ่มมีความชัดเจนเป็นรูปธรรมได้ดีขึ้นแต่ก็คงต้องให้เวลาอีกสักเล็กน้อยเจ็ดเหรียญนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่เนี่ยกำลังจะโคจรมาอยู่ในภพเรือนกรรมะในเรือนเกณฑ์ในอีกไม่ช้านี้นะครับแสดงว่าความรักกำลังจะเริ่มเข้าหาตัวคุณได้ดีขึ้นแต่ว่ามันก็ต้องให้เวลากันสักเล็กน้อยเพื่อให้ทุกอย่างมันมีแรงดึงดูดและ ความแบบเหมือนแรงปรารถนาที่เกิดความสมบูรณ์แบบได้มากที่สุดก่อนถึงจะทำให้ความรักนั้นตอบรับในทิศทางที่ดีแปดไม้เขามี passion กับคุณเยอะมากขึ้นสำหรับชาวกันย์เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะรักชอบหรือดูดีมีเสน่ห์กับตัวคุณแล้วทำให้เขาอะเข้าหาตัวเราแบบไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้บางคนอาจจะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาอย่างกระทันหันเกิดขึ้นอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าโดยเฉพาะคนธาตุดิน ราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรเป็นราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเลยนะครับเนาะทีนี้เรามาดู ความรักความสัมพันธ์เพิ่มเติมว่าเขารู้สึกยังไงเพิ่มเติมกันบ้าง ขอไพ่เพิ่มเติมนะครับให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ว่าเขารู้สึกยังไงเพิ่มเติมกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้กงล้อแห่งโชคลาภ The Hermit นะครับ สี่ดาบ Empress ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ Five of Swords โอเคอิทธิพลใต้สำรับนะครับ ว้าวสองถ้วย โอเคครับ คือบอกไว้ก่อนว่าชาวกันย์ลัคนากันย์โอกาสของความรักความสัมพันธ์มีแจ็คพอตนะสำหรับชาวกันย์เนี่ยนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆได้รับการทรีตการปฏิบัติกับในเรื่องของความรู้สึกและความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะหันเหมาทางคุณแบบ โหเยอะมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะครับเพราะตอนนี้ได้ Empress แล้วไม่พอนะครับได้เป็นใบนี้ สองถ้วยนะ Soulmate ไม่พออีกนะมีไพ่กงล้อแห่งโชคชะตามาใครที่กำลังรอคอยความรักความสัมพันธ์บอกเลยนะครับว่ามีโอกาสสมหวังค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์ในช่วงครึ่งหลังของเดือน เมษายนก็คือหลังสงกรานต์นั่นแหละชาวกันย์จะดูมีอนาคตกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับอะไรที่ดูมีประเด็นมีปัญหากันจาก Five of Swords เนี่ยนะอะไรที่ดูนิ่งดูเงียบไปเนี่ยเขากำลังคิดกำลังทบทวนอยู่นะเขากำลังเหมือนแบบ balance สมดุลความรู้สึกระหว่างเขากับเราอยู่นะครับถ้าเกิดเขายังอยู่ในสายตาของเรามันมีโอกาสที่สูงที่เขาจะยังกลับมาหาตัวเราได้สูงมากๆเลยถ้าคุณยังเปิดรับถ้าคุณยังรอเขาหรือคุณยังมีความรู้สึกที่ยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์แต่ Five of Swords เนี่ยมันเป็นพลังงานที่เราอาจจะต้องพยายามลดละในเรื่องของความคาดหวังแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของปัญหาที่อาจจะเข้ามาทดสอบกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์เขากับเราอาจจะยังมี ปัญหาที่ยังไม่ลงรอยกันนะแต่เราก็ต้องให้เวลาแหละเพราะว่าทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกดีๆจากกงล้อแห่งโชคชะตาแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณจะได้ความสุขความสมหวังจากสองถ้วยมันมีโอกาสที่เรากับเขาจะมีคอมมิตเมนต์ต่อกันความรู้สึกดีๆได้รับการ ความรักการเติมเต็มสิ่งดีๆมีความเห็นอกเห็นใจกันมีความรู้สึกที่มีเคมีเข้าหากันได้ดีขึ้นความรักความสัมพันธ์ลงตัวและได้รับการทรีตการปฏิบัติและว่าในเรื่องของความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวเราอย่างเต็มที่เลยทีเดียวถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวกันแล้วก็ลัคนากันมากๆเลยนะครับดังนั้นใครที่รอคอยการกลับมาของคู่ครองคนรักมีโอกาสกลับมาได้นะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าไม่ทุกคนนะครับแค่ว่ามีโอกาสสูงหน่อยถ้าเราทำทุกอย่างให้มันดีพอที่จะมีแรงดึงดูดกับเขาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเข้ามาได้โดยเฉพาะคนอายุน้อยกว่าเพราะดาวเสาร์กำลังจะโคจรเข้ามาเล็งลัคนากันนะครับดาวเสาร์มาจากภพเรือนปุตตะปุตตะเนี่ยแปลว่าเด็กนะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนคู่มีโอกาสที่คุณจะได้คู่หรือนะครับคุณอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ต้องดูแลเอาใจใส่คู่เหมือนประประดุจหนึ่งเหมือนคู่เนี่ยเป็นเด็กแล้วเราต้องไปดูแลเอาใจใส่เขามากขึ้นแบบนั้นแต่มันจะได้รับความสุขความสมหวังดีเพราะดาวเสาร์จะเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ให้กับชาวกันนาละราศีนั่นเองนะครับก็มีข้อดีและข้อเสียอยู่เล็กน้อยให้เราต้องปรับและเปลี่ยนแปลงเนาะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องดาวเสาร์เล็งรักให้กับชาวกันในอีกไม่ช้านะครับขอเป็นคลิปเอ่อเป็นคลิปหน้าหรือคลิป หน้าๆอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ขอให้ดาวเสาร์ย้ายก่อนตอนนี้ยังไม่ย้ายกำลังจะย้ายแต่ว่ายังไงโอกาสของความรักความสัมพันธ์ของชาวกันบอกเลยว่ามาแล้วนะครับมาเต็มมาแบบกระทันหันมาแบบปุบปับฉับพลันนะครับเนาะประมาณนี้หลังจากที่มันอาจจะดูเงียบดูนิ่งดูห่างไปในช่วงขณะหนึ่งจากสี่ดาบมันดูเหมือนเขาไม่มี อะไรต่อความรู้สึกที่มีต่อเราเลยนะแต่จริงๆเขามีนะแต่เขาแค่ไม่เขาอาจจะไม่พูดหรือไม่ติดต่อไม่อะไรทั้งนั้นตอนนี้เขากำลังคิดและทบทวนในสิ่งต่างๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่มันเลยทำให้เขาดูเงียบดูนิ่งไปก่อนนะครับมันต้องใช้เวลาจากเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเนี่ยมันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่อาจจะได้รับผลประโยชน์ความรักความสัมพันธ์ที่ดีการตอบรับที่ดีเพียงแต่มันมีเงื่อนไขของการที่ต้องใช้เวลามันเหมือนกับชายคนนี้ปลูกพืชแต่ว่ากำลังจะมีผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นเหรียญแล้วเหรียญเนี่ยหมายถึงการได้รับหมายถึงหมายถึงคุณค่าหมายถึงความสำเร็จเกิดขึ้นและมีไพ่หนึ่งเหรียญมาด้วยแบบนี้แปลว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะครับสังเกตดูว่า วัวเนี่ยตัวโตมากๆเลยนะแล้วอุ้มเหรียญตรงนี้ไว้เห็นไหมกอดเหรียญเนี้ยไว้มันแปลว่าความหนักแน่นความมั่นคงความชัดเจนหรือรูปธรรมกับความสัมพันธ์ที่คุณจะได้รับแต่มีเงื่อนไขของการรอคอยเล็กน้อยนะครับอย่างที่บอกว่าทำไมต้องรอด้วยก็อย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสบดียังไม่ย้ายราศีดาวราหูยังเป็นอริยังเล็งกับดวงชะตาอยู่มันก็เลยต้องให้เวลาอีกสักเล็กน้อยที่ต้องปรับและแก้ไขปัญหาไปให้ได้ก่อนเพราะตอนนี้คุณกำลังมีปัญหามีประเด็นกับเขาอยู่ถ้าเราเคลียร์เราคัดเราจบมันได้มันจะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีกว่าก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นชาวกันลัคนากันก็ควรที่จะต้องพยายาม ปล่อยวางแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปประคับประคองไปแล้วคุณจะได้รับโอกาสความรู้สึกดีๆนะครับหรือว่าได้รับการตอบรับแล้วก็ได้รับการปฏิบัติกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่ดีแบบก้าวทวีคูณอีกครั้งหนึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าชาวกันลัคนากันเนี่ยดวงตกในเรื่องของคู่เนี่ยมาหนึ่งปีครึ่งถามว่าทำไมถึงตกหนึ่งปีตามจริงเกินนั้นอีกเพราะดาวพฤหัสบดีเคยตกในภพเรือนมรณะมาแล้วแล้วก็มีดาวราหูเล็งไปอีกหนึ่งปีครึ่งรวมแล้วประมาณสักเกือบอ่าสามปีเลยนะครับประมาณสามปีที่ชาวกันลัคนากันลำบากมากกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์ถึงแม้ดาวเสาร์จะโคจรเข้ามามันจะดูลำบากอีกแต่อย่างน้อยมันก็ยังมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมากกว่าตอนนี้นะครับเนาะแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดมากเพราะว่ามันเป็น ประกอบการตัดสินใจในเรื่องของไพ่มากกว่าแต่ผมก็อยากเอาโหราศาสตร์ไทยมาสอดแทรกให้กับพวกคุณได้รู้ได้รับรู้ด้วยนะครับว่าการที่ดาวราหูเล็งรักมันเป็นพินทุบาทในลักษณะของความรักความสัมพันธ์เพราะดาวราหูเป็นภพเรือนอลิไปทับในเรือนคู่แล้วเล็งมาที่ลัคนาเราจึงได้รับบทหนักในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์ต้องแบกรับในช่วงอดีตที่ผ่านมาแต่ดาวเสาร์โคจรที่จะกำลังเข้ามาเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ผมขอไปพูดในคลิปหน้าหรือคลิปหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้ยังไม่เข้าดังนั้นเดี๋ยวจะสับสนไปก่อนนะครับเอาแปลว่าตอนนี้กำลังจะคลี่คลายแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทั้งหมดนี้นะครับมีโอกาสที่จะดีนะครับสำหรับชาวกันก็ฝากไว้ประมาณนี้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวเป็นดวงของคุณเองแอดไลน์ได้ที่ boopaya หรือ boopaya ห้าเก้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ